พอแล้วครับเดี๋ยวอ้วนนะ พอเถอะครับ นะครับทำไมไม่ใช้ช้อนอะลูก ใช้ช้อนครับ น้องมาเช่ใช้ช้อนครับ ครับ ครับผม ครับ น้องมาเช่ครับ
สามสุดท้ายสปอยเลอร์
ระวังลูกโหกใช้ช้อนสิครับใช้ช้อนครับ
อ๋อเป็นสปอยเลอร์ใช่ไหมครับสปอยเลอร์ใช่ไหม
ใช้ช้อนลูก
ซึ่
ไม่เอาครับ ใช้ช้อนช้อน
อ๋อเป็นสปอยเลอร์เนาะ
ใช้ช้อนนะครับ
ไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่แหลกหลังคาเนาะ
ช้อนนี่ไงครับ อันนี้ช้อนลูก อันนี้ช้อน เอาช้อนนะครับ
ไปไหน
อร่อยไหมครับ
ไปไหนอ่ะ
อร่อยไหม
จอ
ใครทำ ใครทำให้กิน ใครทำให้หนูกินลูก
มอง
อุ้ยพี่โมที่ไหน ใครทำ
แก้ม
ไม่ใช่พี่แก้ม ใครทำ
กบ
กบบอแล้วรักกบเท่าไหน
จาก็แค่นี้
เอาแค่นี้เองอ๋อ